สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายนะครับ และก็ได้วิสัยทัศน์มาแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งออกมาเป็นวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาแล้วนะครับ เราต้องนำมาแล้วครับ SWOT นะครับนำมาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและก็อุปสรรค ซึ่งสิ่งที่เน้นย้ำนะครับนั้นก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็นจุดแข็งนะครับหรือว่าจุดอ่อน อันนี้คือจะเป็นเรื่องนะครับภายในสถานศึกษานะครับ เป็นเรื่องของเด็ก เป็นเรื่องของครู เป็นเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ เป็นเรื่องของศูนย์เด็กเล็ก หรือว่าเป็นเรื่องของโรงเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของโอกาสใช่ไหมครับโอกาสแล้วก็อุปสรรคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องภายนอกสถานศึกษานะครับ อย่างเช่นคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ อาจจะเป็นผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน กรรมการบริหารหรือว่าต้นสังกัดนะครับของสถานศึกษานั้นๆนะครับการ SWOT นะครับ เราก็ต้องนำนะครับวิสัยทัศน์นะครับ แต่ละข้อนำมาเขียนนะครับ 1. ประสิทธิภาพการจัดการศึกษานะครับ แล้วก็ประกอบด้วยจุดแข็งนะครับ จุดอ่อนโอกาส และก็อุปสรรคนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็การมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็วิเคราะห์นะครับ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคนะครับ หัวข้อที่ 3 ก็เหมือนกันนะครับ เรานำหัวข้อมาใส่นะภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นนะครับ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และก็อุปสรรคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ประสิทธิภาพนะครับ การจัดการศึกษาจุดแข็งคืออะไรครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาตรฐานนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีวัสดุครุภัณฑ์สื่อนวัตกรรมการสอนที่เพียงพอ จุดอ่อนก็คืออะไรครับ บุคลากรทางการศึกษาไม่เพียงพอนะครับ ครูไม่เพียงพอต่อจำนวนเด็กนะครับ ซึ่งเราให้เรา list มานะครับ ต่อมาโอกาสนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องภายนอกสถานศึกษานะครับ อย่างเช่น ต้นสังกัดเข้ามาสนับสนุนบริหารจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการบริหารจัดการศึกษา หรือว่าจัดกิจกรรมของสถานศึกษานะครับ ซึ่งเราต้องเขียนนะครับ จุดอ่อนน้ำให้น้อยที่สุดนะเพื่อให้มองถึงความเป็นไปได้นะครับมิฉะนั้นแล้วการทำงานการปฏิบัติงานนะครับในศูนย์เด็กเล็กในโรงเรียนของเราจะไม่สำลิดผลนะครับ จะไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การแก้ไขปัญหานะ การแก้ไขจุดอ่อนหรือว่าอุปสรรคนะครับเมื่อเราพบอุปสรรคแล้วนะครับ ก็แก้ปัญหาโดยอะไรครับสรรหาบุคลากรให้เพียงพอต่อจำนวนเด็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การวิเคราะห์ประเด็นนะครับ ที่วิเคราะห์ครั้งสุดท้ายนะเพื่อนำมาเขียนนะครับ เป็นวิสัยทัศน์ต่อไปนะครับ ซึ่งเราต้อง list ออกมานะครับผมยกตัวอย่างเพียงแค่ 1 ข้อนะหัวข้อแรกนะครับ ซึ่งเมื่อเรานำมาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคนะครับ และก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเขียนวิสัยทัศน์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ